สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งแสดงอยู่ที่ตลาดมารวยตำบลบ้านโพอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา มาชมพร้อมๆกันเลยครับ
เป็นตาดำดำบ่รู้บ่ทราบจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก โอ้มือสำคัญเพื่อหวังสักวันมีคนที่รักได้มีที่พึ่งที่พัก ในชีวิตที่วันนี้ ต้นทุนที่มีที่ใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำแก้บุญอสามยามลำสิ่งใจ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตัดสุดเก็บขาเก็บดี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง หาน เมืองฟ้า หากมันเมารถมาส่ง ที่ได้พบพ่อ กับพ่อคือหัวหน้าวง ที่ดีใจ ที่ชื่นง หัวหน้าวงกับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลำถอยหลังจาก บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำที่เรียนร้องเรียนฟ้อนกลองลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟซี นำเขา หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ทั้งยืนงง พอหัวหน้าวงรับเฮาวงหมอลำ พ่อลาพ่อดำอีลาพ่อลำพ่อลองได้บ่ บอกไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เป็นลำสวยลำสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนจบเรียนกศนำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กับลุงพันลุงป้า หอบเอาเสื้อหลานสาว หอบฝัน มาหลังฮ้าน หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเฮาวงหมอ ลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า รวมกันใจจะพบไม่ต้องกันได้รอบหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะเด้อ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจของเสียงดนตรีเห็นเธอหน้าเวทีแล้วมันโอ้ก็ใหญ่ หัวใจของห้างให้ที่คุณมันไง คือไลฟ์สไตล์ของนางฟ้าหน้าฮ้าน ใจ ที่นี่ที่เธอชนะเป็นไปนางตายังหมดเวลาทำงานเป็นโปรโมชั่นเป็นนอนอยู่หน้า ที่เรียกว่า อีกรอบนะจ๊ะ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า